ภาพช้าครับดูซ้ายยาวๆของทางด้านคิสครับ โอ้โหจากเซาท์แอฟริกาใต้ ยืนมวยนี่นิ่งมากครับ
ความเป็น
ประสบการณ์ชั่วโมงบินอาจจะน้อยหน่อยนะครับแค่ยี่สิบสี่ครั้ง
ความเป็นมวยดีนะครับ
บรรดาศิลปินดาราภาพยนตร์ชื่อเสียงดังๆก็มาชมกันแบบหนาตาเลยครับวันนี้
มาดูยกที่สอง อ่ามาต่อกันยกที่สองเลยนะครับ เซาท์แอฟริกานี่ยืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อ่าดู
เจอเดชฤทธิ์พบธีรธรรมเป็นยังไง
อ่าสนุกครับอย่างนี้ พวกต่างชาตินี่ไม่ใช่เขาอาชีพกินเด็ดติดยากอยู่
นักมวยใหญ่ๆบ้านเราก็เตะกระสอบฟิตซ้อมมาให้ดีๆนะครับ นาทีนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกเลยครับ
สมัยก่อน คนไม่อยากให้ไม่อยากให้นักมวยตัวใหญ่กลัวต่อยไม่ค่อยได้ตังค์แต่มาทุกวันนี้มันกลับกันแล้วครับมวยใหญ่ได้ตังค์มากกว่าครับโอ้ยโดน
ก็เวทีมวยอ้อมน้อยนี่ครับเป็นจุดนี้เริ่มเอาโดนซ้ายเข้าไปเต็มโหนกแก้มครับ
โดน โดน
ต้องคว้าไว้ก่อนเลยครับ
ขนาดสูงๆก็ยังโดนนะครับ มวยไทยประมาทไม่ได้นะครับ ยืนมวยดีนะฮะ
โดนซ้ายเข้าไปเต็มโหนกแก้มชะงักไปหน่อยอ้าวแล้วครับ
อ่า
ทางด้านของโอ้ย
ครับ อ่าเกือบ
เฉียวเฉียวหู
<laughs>
แม่ตัวเล็กแต่ว่าเตะสูงนะครับ
กระดูกมวยเยอะนะฮะ
เลบินนี่ไม่ธรรมดานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้ง
ต่อยมัด
ต้องยอมรับว่าทั้งคู่จรดมวยยืนมวยนี่นิ่งมากครับ
ครับ จริงๆลูกนี้ต้องเตะนะฮะไปต่อยมัน ไม่ถูกหลักอยู่
นี่ถ้าโอนสัญชาติมาเป็นคนไทยนี่สบายสบายเลยครับคุณสามารถ
ถ้าถามว่าผมชอบไหนผมชอบ
อ่า
เซาท์แอฟริกาฮะ
สามารถพยัคฆ์อรุณชอบทรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
นิ่งๆคอยดักคอยเก็บอาวุธ
ยืนมวยอะไรดีนะครับแต่กระดูกยังอ่อนไปหน่อยนะครับอายุยี่สิบ
รอการเจียระไนอีกนิดนึงครับ
อ่ะ
คุณนพพรวาทินครับ นั่งอ้าปากค้างเลยครับ ไม่ทราบว่าเหนื่อยใจแทนนักมวยหรือเปล่าหมายถึงว่านักมวยไทยนะครับปีนี้ ดูสิครับการออกอาวุธ
นี่แหละครับเขาถึงบอกว่าประสบการณ์สำคัญนะครับถึงตัวจะเล็กแต่ประสบการณ์เยอะ
ภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับนี่ครับซ้ายโอ้โห เต็มทัดดอกไม้ครับ
เต็มเต็ม
แล้วพยายามจะจิ้มขวาคืน แล้วดูจังหวะหลบครับ เล่นการคอหมายทีเดียวนี่ หลับคาแข้งเลยครับ
ยกที่สามครับปาบ ผมว่าทางคองโกนี่ทางแอฟริกาใต้นี่ เก่งนะฮะแต่อายุมวยยังน้อยฮะ รอเวลาเจรไนอีกสักสองสามปี
ภาษามวยก็บอกว่าเพดานบินชั่วโมงบินยังน้อยอยู่นะครับ
ฮะ
แต่ว่าอายุอานามนี่อย่างที่สามารถพยัคฆ์อรุณเรียนไว้แค่ยี่สิบปีเศษๆรอการเจรไนอีกสักนิดหนึ่งครับ
กระดูกยังสู้ไม่ได้ฮะ
เอาละครับเลือกครับเลือกวางแข้งเนื้อๆครับ ทางด้านของคิส
พวกนี้ถ้าเจอคนสอนดีๆเก่งนะครับ
อ่า
การออกอาวุธอะไรสวยงามดูเนียนไปหมด อ่ามวยพวกนี้ถ้าอยู่กับผมนี่เนียนเลยนะ
<laughs> เข้าตาสามารถพยัคฆ์อรุณครับกางเกงสีขาว
อ่า
กางเกงดำนั้นประสบการณ์เยอะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้งบนสังเวียนเลือด
มากกว่าคนไทยบางคนนะครับ
อ่า ครับ และดูครับการจรดมวยยืนมวยนี่นิ่งมากครับ เจ้าของฉายาไอหัวกระสุนนะครับดูครับ จิ้มขวาแล้วก็วางแข้งซ้าย นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นสู้กันที่น้ำหนักตัวนะครับ
ครับส่วนสุข
เรื่องของนวะอาวุธนี่มีการ ไล่กันไม่จนครับลูกแก้ลูกกันเขาว่ากันอย่างนั้น
อาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่มันมีลูกแก้กันทุกลูกนะครับส่วนมากมวยหมัดจะแพ้มวยศอก
ครับ
มวยศอกจะแพ้มวยเข่ามันจะจะเปลี่ยนแนวกันไปเรื่อยฮะมันไม่มีลูกไหนด้วยลูกตายตัวฮะ
ครับ อาวุธ อาวุธต้องดีด้วยร่างกายต้องดีและข้อสำคัญหัวใจต้องแกร่งด้วยนะครับ
ครับ ครับหัวใจ
สามอย่างนี้ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ครับ
จะต่อยมวยนี่หัวใจต้องสำคัญอันดับแรกเลยนะครับถ้าไม่มีใจก็เก่งยาก ไม่เป็นไรครับแพ้ก็ ความเป็นมวยยังสู้ ทั้ง อ่า
อาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ก็แพ้แล้วครับ อ่าฮะ
ทางด้านของเซาท์แอฟริกา โดนโหนกแก้มเข้าไปทีเดียวนี่ซึมเลยครับ เอาครับ
เอาจริงๆนี่ผมว่าให้ให้เวลาอีกปีหรือสองปีนี่ไม่ธรรมดานะครับมวยตัวนี้
ปลายยก ก็นักมวยไทยเองสมัยชกใหม่ๆบางคนนี่เข้าเวทีเมืองกรุงใหม่ๆก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ฮะ
แต่ว่าพอปรับตัวเองได้หรือว่า นิ่งมากขึ้นก็ประสบความสำเร็จก็มีหลายๆรายนะครับ
ครับหมดยกสุดท้ายนะครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
คนดูตบมือกันได้
สลับเหรอ ภาพช้านะครับดูก่อนครับดูซ้ายดอกนี้แหละครับโอ้โห
โอ้ยโดน
เต็มกกหูเลยครับ
โตคืนด้วยหมัด
นี่ครับเป็นภาพไฮไลท์รวมๆทั้งหมดนะครับบนเวทีพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
And the winner is Belarus, Andrei Kulebin.
เป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดสวยงามนะครับ เอาละครับแฟนๆคู่หน้าห้ามพลาดครับเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
นะเอาสิงห์มันนี่